สวัสดีครับ มาพ้อกับผมเซลล์ปุ้ยครับ วันนี้พามาเบิ่งรถไถครับยันม่าห้าสิบเอ็ดแรงตัวใหม่ครับ ไถให้ครับนี่ แต่ว่าจะเกณฑ์เนี่ยครับดินแข็ง ไถบ่อยากเข้าครับนี่ มาแล้วครับนี่ เมื่อกี้ขึ้นลองมึงครับ แข็งอีหลียังวะ มาแล้วครับสีแดงตรงยันม่าคนวะ คันนี้เพิ่งส่งครับวันเสาร์ที่แล้วนะครับ วันนี้มาปรับหางให้ลูกค้าครับ โอ้หินกดบางใหญ่นะครับคุณจ้า เออ ไปได้ครับ แกนบ่ มันต้องถามฝนตกเนาะ มันต้องเกลียดออกได้ก่อนหินกดบางใหญ่นี่ มันแก่เนาะไทยไทยบ่อยากเข้า แต่ไทยรอบสองมันก็พอได้อยู่
เออพากันว่าอยากปลูกแต่น่าอยากเฮ็ด แต่ว่า อยากไอ้ ให้ข้าวโพดเพียงที่ห้าฉีดยา บ่งให้มันอยู่แล้วห้าสิได้ไปฉีดยามันมันจะสิบ่ได้โค้มกันว่าซั่น
จะคุ้มอืม แม่นอยู่
เอออยากเฮ็ดให้มันแล้วเป็นพักๆก็สิเร่งอยากปลูกแห้ง
ไทยได้อยู่นี่ไทยรอบสอง
ให้ขุดๆไปก่อนเทื่อนึงเลย
แม่นกูรอบแรกพยายามอีกรอบหนึง ไทยสองเทีย ดินแข็งครับ ฝนพ้นตกอยู่ครับ นี่แหละคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันแล้วครับผมฝากกดติดตามด้วยครับ อันไทยรอบสองเขาอยู่ครับเนี่ย โอ้สวยงามขนาดครับคุณเจ้าแถมหน้ากากครับแบบงามเลย คลิปนี้ก็ขอฝากไว้สักนิดนะครับผมสวัสดีครับ